จงเงียบเพื่อทบทวนตัวเอง จงเงียบถ้าพูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น และจงเงียบถ้ารู้ตัวว่าพูดมากเกินไป การเงียบไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ แต่การเงียบจะทำให้เรามีสติในการควบคุมตัวเอง มันแสดงถึงวุฒิภาวะในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก และมันสามารถสยบทุกสิ่งได้ อาจมีคนบางประเภทที่เข้าใจผิดและคิดว่า คนเงียบและคนที่ไม่โต้ตอบกลับนั้นคือคนโง่ แท้จริงแล้ว คนเงียบและคนที่ไม่โต้ตอบกลับนั่นแหละคือคนที่เหนือกว่า เพราะพวกเขารู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ การเงียบไม่ได้หมายความว่าโง่ แต่มันเป็นเพราะรู้ดีว่าในบางสถานการณ์นั้น การตอบโต้มันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไร มันทำให้เสียทั้งแรงและเวลา เรื่องบางเรื่องอยู่เงียบๆและนิ่งๆไว้ถึงจะดีที่สุด